ครับสวัสดีครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่สนามสมบัติบุรีนะครับ วันนี้มีการแข่งขันนกกันนะครับวันพุธ เป็นวันแม่แห่งชาติครับ เห็นข้างหน้านี้ก็เป็นการแข่งขันโยงเดี่ยว เรียกว่าเรียกน้ำย่อยกันไปก่อนนะครับ เรามาชมบรรยากาศ โยงเดี่ยวกันสัก พักนึงนะครับ ก่อนที่จะ ทำการแข่งขันนกกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไปของสนามสมบัติบุรีนะครับ บรรยากาศ นกโยงเดี่ยวนะครับ ก็ยังแข่งขันไม่เสร็จ บรรยากาศภายในเต็นท์กรรมการนะครับ ตอนนี้นะครับ กำลังจะเริ่มทำการแข่งขัน นกเสียงทอง จำนวนทั้งหมด108นกนะครับ วันนี้เจ้าของบอกแล้วว่า จัด120นก แต่วันนี้นกมา108นก
ตอนแรกยอมแพ้แล้ว
ไม่มีการลดรางวัลนะครับ
เป็นผมก็ยอม
จากการยืนยันของคนจัดการแข่งขัน เสาบางบัวทอง สำหรับการแข่งขันนกเจ้าเสียงทองกำลังจะเริ่มทำการแข่งขันแล้วครับ ครับตอนนี้เริ่มทำการแข่งขันแล้วนะครับสำหรับนกเสียงทอง
ราตรีอำลายิ้มรับที่ว่าฟ้าสาง ลับมีดกรีดยางก่อนเดินทางไปสวนยางกัน ฟังเสียงนกกรงหัวจุกจิบเนตกาแฟทรีอินวัน ร้อยจนเกินรำพัน เข้มย่างแรง คนดามควานยานนี้มีประเพณี นุกนุก เลี้ยงนกกรงหัวจุกฟังเสียงและประชันขันแข่ง ศาสนาใช่จะมาเป็นเส้นขีดแบ่ง เลือดใต้ยังคนแดงเข้มแรงเหมือนเนสกาแฟ กรีดยางให้แซดซอยปาล์มให้แซดเก็บลงกองแม็กแล้วคอยมาแล นกกรงหัวจุกแข้งเพื่อสนุกเพื่อความพันผูกลูกใต้พันแท้ ไม่ว่าชนะหรือแพ้ ก็เนสกาแฟ3 in 1 เลี้ยงกุ้งกุลาตามเกห้าปลาลบบ้านมาห้านกกรงหัวจุก รองแงงลีเกตานั่งลุงโนราลบบ้านมาห้านกกรงหัวจุก เป็นวิถีชีวิตของพี่แดนดามฟานเราจะสืบสานไปนานแสนนานคือสันติสุข ดุจอัตลักษณ์ ปักษา นามว่านกกรงหัวจุกโศกก็หายคลายทุกข์ ด้วยเสียงภาษา และเนสกาแฟ กรีดยางให้แซดซอยปาล์มให้แซดเก็บลงกองเม็ดแล้วคอยมาแล นกกรงหัวจุกแข้งเพื่อสนุกเพื่อความพันผูกลูกใต้พันแท้ ไม่ว่าชนะหรือแพ้ เนสกาแฟ3 in 1 รักจุกไม่เจ็บ ริกไม่ริกริกไม่ริกไม่ดุกไม่ดิกไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้ใครใคร รายการละ19สี่ยก มีรอง
สำหรับการแข่งขันนกเสียงทองได้จบไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการแข่งขัน นก4ยก8ดอก ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมการแข่งขัน4ยก8ดอกกันนะครับ ครับนี่ก็เริ่มขันที่3และที่4ไปแล้วนะครับ สำหรับสนามนี้นะครับดูแล้วเป็นการแข่งแบบพี่น้องนะครับสบายสบายสำหรับนกเสียงทองก็ไม่มีการประท้วงอะไรกันนะครับ หรือเป็นเพราะผมมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ
ไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้ใครไกล บางคนว่าฉันบ้าหัวจุก กันนกดีว่าบ้าหัวใจ หัวจุกไม่ทำไม่เจ็บน้ำมันไม่ทิ่มแหลบมันไม่เจ็บหัวใจ ฉันเลยมาเลือกบ้าหัวจุก ฉันเลยมาเลือกบ้าหัวจุกมันมีเรื่องนุกนุกมากกว่าบ้าหัว
สำหรับนกที่แข่งขันในวันนี้นะครับ4ยก8ดอกมีทั้งหมด72นกนะครับ ก็ชมบรรยากาศการแข่งขันการเชียร์นกไปเรื่อยๆครับ
แข่งนกก็มีทุกวัน ตัวฉันละไปทั่วไกลไกล พานกไปตั้งหลายตัวบางทีก็มัวจำนกเองก็ไม่ได้ วันนี้ก็มีชิงรถยนต์ วันนี้ก็มีชิงรถยนต์นกฉันนอนกลุ่มรถยนต์ก็ไม่ได้ริกไม่ริกริกไม่ริกไม่ดุกไม่ดิกไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้ใครไกล บางคนว่าฉันบ้าหัวจุก กันนกดีว่าบ้าหัวใจ หัวจุกไม่ทำไม่เจ็บน้ำมันไม่ทิ่มแหลบมันไม่เจ็บหัวใจ ฉันเลยมาเลือกบ้าหัวจุก ฉันเลยมาเลือกบ้าหัวจุกมันมีเรื่องนุกนุกมากกว่าบ้าหัวใจริกไม่ริกริกไม่ริกไม่ดุกไม่ดิกไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้ใคร ริกไม่ริกริกไม่ริกไม่ดุกไม่ดิกไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้ใคร ริกไม่ริกริกไม่ริกไม่ดุกไม่ดิกไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้ใคร
ครับนี่ก็คือบอร์ดคะแนน นกเสียงทอง ในวันนี้นะครับ
กเลื่อมใสศรัทธา พระทรงค้นคว้า อุทิศพระวรกายทำงานท่านไม่มีวันพัก 4,000 กว่าโครงการประจักษ์ วิสัยทัศน์นักพัฒนา ยกตัวอย่างเพียงนิดทรงคิดสร้างสรรค์เขื่อนฝายฝนเทียมพระราชทานสูตรน้ำมันดินเปรี้ยวพัฒนา หญ้าแฝกคิดค้น พัฒนาคนและการศึกษา กังหันลมเกษตรก้าวหน้า ทรงแข่งชนะ กีฬา เรือใบ เพราะทรงปรีชาเรื่องการพัฒนามนุษย์ เป็นความสำเร็จสูงสุดเศรษฐกิจพอเพียงนั้นยังยืนไกล สหประชาชาติ ประกาศกระก้องเกรียงไกล